ทำไมพ่อค้าเขาแอบวิ่งมาที่อูฐอย่างนี้นะโอ้ย <laughs> ขอโทษแล้วกันเอ้ยพวกมนุษย์นายแอบขโมยของแบบนี้ไม่ได้นะแล้วถ้าเราจะเก็บเกี่ยวเจ้าต้นกระบองเฮ้ย โอ้ เลือดไหลโอเค ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมา สปอยอัปเดตทะเลทรายกันหน่อยละกันฮะเพราะว่าในนะวันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ยฮะ Mini World เขาจะปล่อยอัปเดตตัวใหม่นะฮะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับทะเลทรายซึ่งทะเลทรายของเราเนี่ยฮะก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะแล้วก็มีความอันตรายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะรวมไปถึงพวกชาวบ้านตรงนี้นะฮะอันนี้ฮะเป็นคลิปที่สองนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปอัปเดตทะเลทรายก่อนหน้านี้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะซึ่งในคลิปนี้ฮะผมจะพามาอัปเดตสิ่งมีชีวิตภายในทะเลทรายหน่อยละกันฮะว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างนะฮะโดยเบื้องต้นฮะผมขอเอาดาบมานิดนึงนะฮะโอเคมาดูกันฮะว่าสิ่งมีชีวิตในทะเลทรายเนี่ยฮะมันมีอะไรบ้างโดยเบื้องต้นนะฮะเอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นป่ะ <laughs> สิ่งมีชีวิตอยู่ดีมันก็หายไปเออมันมุดลงดินไปแล้วเหรอฮะเออทะเลทรายจ๋าแล้วมาอัปเดตแรกกันก่อนเลยแล้วกันฮะสิ่งมีชีวิตอันนี้ฮะแน่นอนมันคือบอสถูกต้องป่ะฮะมันคือหนอนทรายอันนี้ฮะมันจะค่อนข้างอันตรายระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปสู้กับมันเนี่ยฮะแน่นอนฮะการที่เราเอาดาบไปสู้กับมันเนี่ยฮะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไอ้เจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยฮะมันจะงับเราได้นะฮะแล้วการที่มันงับเราทีเนี่ยฮะมันจะกินเราเข้าไปเป็นๆเลยนะอ่ะดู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 กึบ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 เอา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 หายหายหายสวัสดีฮะ นี่ครับมันกินเราแล้วเงียบ <laughs> งับงับหนอนทะเลทรายกินเราได้ด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเป็นแบบหมวดสร้างสรรค์นะฮะดังนั้นเราก็จะเออไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติเราเล่นในปกติเนี่ยฮะเราอาจจะตายแมวได้นี่โดนเคี้ยวอีกแล้วดูดิโอ้โหกินคนทั้งเป็นเลยอย่างนี้น่ากลัวนะฮะอ่ะมาดูกันดีกว่าฮะถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในหมวดธรรมดาแล้วเราถือดาบไปสู้หนอนเนี่ยฮะรับรองฮะไม่รอดแน่นอนสมมุตินะฮะเรามาเปลี่ยนหมวดการเล่นแบบนี้อ่ะลองดูมาเราลองเอาดาบเนี่ยฮะไปจิ้มหนอนดูสิฮะเขาจะทำอะไรเราบ้างแน่นอนตอนนี้ฮะเรากำลังจะติดพายุทรายโอ้ยไอ้เจ้าหนอนบ้านี่แน่นี่แน่บ้ากะบ้ากะบ้าอู้โดดนี่แน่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 เนี่ยเอ้ยตายแมวนั่นแหละฮะมันจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงมาดิมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยนี่แน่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  ดังนั้นฮะการที่เราเอาดาบไปสู้กับหนอนอันนี้ฮะไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะมันจะต้องเป็นอาวุธที่ว่าสามารถยิงระยะไกลได้อันนั้นคือทางออกที่ดีฮะเอาดาบไปฟันนี่ no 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 และให้ดูฮะสมมุติเราเป็นหมวดสร้างสรรค์นะฮะแล้วเราเอาดาบมาจิ้ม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 ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ฮะจิ้ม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 แล้วถ้าเกิดไอ้เจ้าหนอนเนี่ยฮะมันงับเราเข้าไปเนี่ยฮะมันจะเป็นการฮิวเลือดของตัวเองนะฮะลองดูหลอดข้างบนฮะหลอดมันจะลดลดลดใช่ไหมลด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 แล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะมันก็จะงับเราได้นะฮะเงียบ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 อาจจะงับเราไหมงับเงียบเงียบไอ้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 หนอนไม่ทำอะไรโอเคครับหนอนงับเราเข้าไปเรียบร้อย <laughs> เลือดมันแอบเพิ่มนิดนึงด้วยอ่านี่แน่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 แมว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 นี่แน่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 ตายแมวนะและไอ้เจ้าหนอนตัวเนี้ยฮะพอเราฆ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิ่งที่เราจะได้เนี่ยฮะเป็นไอเทมอันนี้ฮะโอ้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 พายุทะเลทรายเนี่ยโอ้ยนี่ฮะมันจะเป็นไอเทมแบบนี้ฮะมันจะเป็นหัวหนอนลักษณะคล้ายแบบนี้มันอาจจะมองไม่ชัดเจนนะฮะไม่เป็นไรฮะเรากลับมาที่พื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะฮะโอ้ ยมันจะเป็นไอเทมนี้ฮะปืนใหญ่หนอนทรายนะฮะซึ่งเป็นปืนที่ว่าแบบเท่มากๆอ่ะมาดูกันสิฮะว่ามันจะเป็นยังไงคือรวมเบื้องต้นเนี่ยฮะมันอาจจะใช้งานยังไม่ได้คือเราคลิกขวาแล้วเราก็ปิ้วคืออาจจะยังใช้งานไม่ได้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าจะมีลักษณะยังไงมันอาจจะเป็นปืนเลเซอร์อะไรสักอย่างที่ว่าแบบยิงแล้วก็แบบปิ้วไปเลยอะไรอย่างนี้อันนั้นคือเรื่องของอนาคตนะฮะแต่แน่นอนฮะพอเราจัดการหนอนได้เนี่ยฮะเราก็จะได้รางวัลเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะเป็นปืนใหญ่ทรงพลังโอเครอดูแล้วกันฮะว่าวันที่สามสิบเนี่ยฮะมันจะเป็นยังไงสามสิบมิถุนายนนะโอเค อัปเดตต่อไปฮะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอูฐแล้วกันนะฮะผมจะมารีวิวอย่างละเอียดนะฮะอันนี้คืออูฐที่เป็นของพ่อค้านะฮะเราไม่สามารถขโมยเขาได้นะฮะคือมันจะมีอูฐตามธรรมชาติแล้วก็อูฐของพ่อค้านะฮะคือถ้าเกิดสมมุติเราเป็นหมวดการเล่นลักษณะคล้ายแบบนี้อยากรู้นะฮะถ้าเกิดสมมุติเราแอบเปิดของในกล่องแบบนี้เราจะโดนจิ้มไหม เราโดนไหมเราโดนไหมโอเคครับเราสามารถแอบขโมยของในนี้ได้โอเคเขาไม่รู้ว้ายเขารู้โอ้ไม่ <laughs> เขารู้ห้ามขโมยของเด็ดขาดถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะอย่าไปขโมยของของเขาเด็ดขาดไม่นะคุณรปภไว้คุณตำรวจขาหนูขอแจ้งความวันที่ยี่สิบสามเวลาสองยามเกือบจะได้มีตัวดำๆไม่รู้มันชื่ออะไรหัวแดงๆตัวใหญ่ๆน่าจับน่าจุกน่าลูบนะครับโอ้ยตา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 ยนั่นแหละฮะอย่าไปซนกับเขาเด็ดขาดนะฮะอันตรายมากโอเคขอบคุณคุณรปภนะฮะนี่ครับได้ของแล้วเย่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 โอ้ดูดิขโมยของไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะดังนั้นฮะอย่าหาทำไปแอบเปิดอูฐของเขาเด็ดขาดนะฮะไหนดูสิฮะเขายังโกรธเคืองเราอยู่ไหมฮะถ้าเกิดสมมุตินะลองดูนะลองดูนะลองดูนะแอบเปิดจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคฮะ เฮ้ยเขาโกรธเคืองเราไหม เขาโกรธเคืองเราไหมเขายังไม่โกรธเคืองเรานะจึ๊บจึ๊บเขาเปิดเครื่องเขาเปิดโอเคเออเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมพ่อค้าเขาแอบวิ่งมาที่อูฐอย่างนี้นะโอ้ย <laughs> ขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกันนั่นแหละฮะการที่เราไปเปิดอูฐของพ่อค้าหรือชาวบ้านเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะเอาอีกแล้วเขามาอีกแล้วอ่ะหมอพงหมอผีมาแล้วอาหลับลาตี bye bye ขอโทษแล้วกันนะ sorry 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 ไม่กับไม่กับ sorry เฮ้ยแอบสงสัย คือเห็นป่ะฮะเขาหายโกรธเคืองเราแล้วใช่ไหมฮะเขาหลับแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเรามานอนในเต็นท์เฮ้ยเราแอบนอนในเต็นท์ได้โอเค โซนอีกรอบหนึ่งฮะสมมติเราแอบเปิดชิเจ๋ เอ๊ะเขาไม่เขาไม่ตื่นเอ๊ะเขาไม่ตื่นอู้เขาไม่ตื่นแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมีภัยกำลังจะมาหาเราเนี่ยพ่อค้าเขาหวงของมากเลยนะพอเราเปิดอูฐปุ๊บเนี่ยฮะเขารีบวิ่งมาดูเลยนะว่าแบบเอ้ยของของฉันยังอยู่ปกติหรือเปล่าดูนะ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 จึ๊บจึ๊บ อะ วิ่งมาไหมเขาไม่วิ่งสวัสดีฮะขโมยครับขโมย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 นั่นเนี่ยวิ่งมาแล้วเห็นป่ะคือแบบโอ้โหอย่างไวเลยอ่ะโอ้ยตายแล้วขอโทษแล้วกันนะขอโทษที่เราอยากขโมยของเอ้ยเรายืนบนเต็นท์ได้ไหมเฮ้ยฉลาด <laughs> เราก็ยืนบนเต็นท์ตรงนี้ดิแล้วเราก็เปิดของในกล่องโอ้ยฉลาด ไอ คิว สองร้อย สวัสดีครับนายจ๋า เอ้ยพวกมนุษย์นายแอบขโมยของแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าให้ฉันโกรธนะฉันจะหน้าเหี่ยวคอยดูเห็นปะขอบตาฉันดำมากเลยนึกว่ามีแพนด้า <laughs> ขอโทษ <laughs> โอเคครับผมทำไงกับชีวิตดีอะอูฐเนี่ยฮะเราไม่สามารถไปขี่ของเขาได้นะฮะ แล้วเราสามารถแอบเปิดขโมยของขโมยของขโมยของแล้วผมก็ไปแล้วบ๊ายบายนิสัยไม่ดีเลยแล้วในอูฐดูสิฮะโอ้มียาพิษด้วยโอ้ยดีพ่อค้าเขาแบบขายของอะไรแต่ละอย่างเนาะไหนดูสิฮะขายยาพงยาพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเอาเขามาอีกแล้วนะขอโทษขอโทษโอ้โหนี่อันนี้ก็หวงของเลยเกินดูนะดูนะดูนะเปิดถ้าเราเปิดถ้าเราเปิดจึ๊บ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 แน่รีบเดินมาดูเชียวโอ้ยตายเขาทำงานกันเป็นทีมได้ดีมากเลยนะเนี่ยฮะ ทางผู้พัฒนาเกมนะอันนี้เดานะเขาก็ไม่อยากให้แบบสนับสนุนลักษณะการเขาโอ้ยเขาก็ไม่อยากให้ผู้เล่นแบบมีนิสัยขี้ขโมยอะไรเงี้ยเข้าใจไหมฮะดังนั้นคือจะได้แบบรู้ว่าแบบเออการขโมยของของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะโดนทำโทษแบบนี้เฮ้ยดูซิสามารถเอาทองแปดก้อนแลกกับอูฐได้อ๋อเหรออ่าลองดูดิฮะ go เอ้ย ทองไหนดูสิฮะเราสามารถเอาทองแปดก้อนไปให้อูฐได้หรือเปล่าเออลองดูนะฮะเขาเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะไม่เอาเราอยากได้อูฐขออูฐหน่อยเร็ว อืมนี่คือไอเทมอะไรกันนะน้ำยาเหลวใช่ป่ะฮะสามารถหาได้จากพวกพ่อค้าทะเลทรายเฮ้ยมันคืออะไรฮะต้องลองดูไหนดูสิลองโยนดูนะฮะหนึ่งสองสามปิ้วอู้ อู้ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมัน จากทราย โอ้ ทรายละลายเฮ้ยแล้วแล้วมันแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะสามารถเคลียร์ทรายได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยดูดิเพื่ออะไรอะ เฮ้ยโอ้โหแล้วทรายมันหายเป็นวงกว้างด้วยนะเนี่ย เพื่ออะไรแล้วปัญหาคือเราจมด้วยนะเนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติเราเล่นแบบเอาชีวิตรอดปกติเนี่ยเราจมเลยนะเนี่ย เอ๊ะเราจะตายป่ะถ้าเกิดสมมติเราออกไปข้างนอกตรงนี้ เราตายไหมโอ้ยมันคือทรายดูดดีๆนั่นเองท่านผู้ชมครับตอนนี้คือผมไปไหนไม่ได้แล้วโอ้โนมันคือทรายดูดนี่อันตรายนะเนี่ยฮะสามารถใช้เป็นอาวุธได้เลยอ่ะโอ้ ยก็ดูดิฮะเห็นป่ะฮะสภาพตอนนี้คือหลอดอากาศของเราไม่มีแล้วตอนนี้ฮะเราอยู่ใต้ทรายดูดช่วยด้วยอ่า คือไอ้เจ้ายานี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราโยนใส่พื้นดินลักษณะคล้ายแบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมอ่าโอเคแล้วเกิดสมมติเราโยนในลักษณะแบบนี้ละฮะอ่าฮะ โอ้เฮ้ยมันก็ละลายเหมือนกันนะเฮ้ยเอ้ยคือมันจะละลายทุกอย่างที่เป็นทรายเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะแล้วไอ้เจ้านี่แหละได้ไหมสมมตินะฮะเราโยนข้างบนตรงนี้สมมตินะฮะเราโยนแบบนี้โยนปิ้วโอ้โหโยนไกลเกินปิ้วละลายไหมฮะอันนี้ไม่ละลายอ่า ต้องเป็นทรายก้อนหรือทรายแบบปกติแบบนี้เท่านั้นฮะมันถึงจะละลายแบบนี้โอเค และนี่ฮะคืออูฐตามธรรมชาตินะฮะถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะเอามาเป็นเจ้าของเนี่ยฮะเราจะต้องให้อูฐตัวนี้เนี่ยฮะกินกระบองเพชรใช่ฮะคือกระบองเพชรเนี่ยฮะในโลกแห่งความเป็นจริงนะอันนี้สาระความรู้นะอูฐสามารถกินกระบองเพชรได้อูฐมันกินอะไรนอกเกี่ยวกับต้นกระบองเพชรติ้วโอ้นี่ไงฮะได้คำตอบแล้วฮะมันต้องกินผลต้นกระบองเพชรโอเค แล้วกินดอกไม้ได้ไหมดอกไม้ไม่ได้ฮะต้องกินผลต้นกระบองเพชรอ่ะโอเคครับกินไปเลยลูกกินไปเลยกินโอเคตอนนี้อูฐของเราเชื่องแล้วใช่ไหม อูฐของเราเชื่องเรียบร้อยฮะถ้าอยากจะขี่คงจะต้องใส่อานเข้าไปมั่งลองดูนะใส่อานปิ้วโอเคโอ้ยน่ารักเราขี่อูฐได้ไหมอ๋อแตบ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 แต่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 แล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้อูฐเนี่ยฮะมันใส่กล่องเก็บของได้ด้วยทำยังไงไหนดูสิฮะเราสามารถเอากล่องเก็บของไปคลิกขวาได้เลยหรือเปล่าอ่ะลองดูลองดูลองดูต้องลองนะฮะลองกล่องคลิกขวาแบบโอ้ เลิศมากเลยนะฮะสามารถเอากล่องเก็บของนะฮะคลิกขวาแบบนี้แล้วเราก็เปิดกล่องใส่ของเข้าไปได้ <laughs> โอเคเวลาอยากจะย้ายของเยอะๆอยากจะย้ายบ้านก็แน่นอนฮะสามารถใช้อูฐตรงนี้ได้เลยฮะแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเอากล่องเก็บของออกทำได้ไหมทำได้ไหมไหนดูสิฮะเราสามารถเอากล่องเก็บของออกได้ไหมอ่ะกล่องเก็บของเอาออกไม่ได้หรออ๋อและตอนนี้หนอนทะเลทรายมาอีกแล้วนะอ่านายจะมาทุก episode อย่างนี้ไม่ได้นะผมเริ่มรำคาญมันแล้วสิ เราสามารถเอาอันนี้ยิงมันได้ไหมยิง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 ได้ไหมเอ้ยอ๋อฉลาดต้องคลิกซ้ายก่อนโอเคคลิกซ้ายแล้วหลังจากนั้น ได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงปิ้วยิงไม่ได้หรอเอ๊ะอู้ อ๋อโอ้โอเค <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคมันยิงได้แล้วผมขอโทษแล้วกันนี่ฮะเราก็จะยิงมันแบบนี้นี่แน่นี่นี่โอเคเอเอเอ้ย โอ้ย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 นายจะไปไหนนายจะไปไหนอย่าดูดเราเข้าไปสิไอ้เจ้าหนอนไม่นะผมบินอยู่แล้วผมโดนหนอนดูดเข้าไปแล้วมันก็กินเราเข้าไปโอเค <laughs> ขอบคุณครับงับงับงับอร่อยไหมล่ะลูกเอ้ยก็นั่นแหละฮะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือหนอนมันจะดูดเราเข้าไปดังนั้นก็ระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมตินะฮะใครที่เพิ่งเล่น Mini World ใหม่ๆนะแล้วเจอหนอนทรายแบบนี้นะฮะก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้เขาเข้าใจไหมฮะเราหนีออกมาได้เลยนะฮะเนี่ยพอเราหนีออกมาปุ๊บเนี่ยฮะเขาก็จะไม่ได้ตามเรามาใช่ไหมฮะอ่ะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละฮะบ๊ายบายเจอกันใหม่ see you again ชัดนะฮะอู้หนอนทรายอู้อุ้ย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 หนอนมันตามมาหาเราอีกอ่ะโอ้ยดูดิโอ้ยหนอนดูดอีกแล้วอ่ะเอาเลยลูกเอาเลยงับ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 เฮ้ยดูอูฐดิฮะมันถุยน้ำลายใส่ด้วยไอ้จุย จุย ถุย นี่แหละ ถุย <laughs> ถุย <laughs> ถุยคือไอ้เจ้าอูฐตัวเนี้ยฮะมันช่วยผู้เล่นโจมตีด้วยเหมือนกันนะโดยการขากน้ำลายใส่นะ คลิปที่แล้วผมก็ได้พูดไปแล้วเหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าหนอนทรายเนี่ยฮะมันจะมาพร้อมกับพายุทะเลทรายลักษณะคล้ายๆแบบนี้อ่ะโอเคเราก็ได้ปืนหัวหนอนอีกแล้วอ่ะฮะปืนใหญ่หนอนทรายนะฮะเรียกให้ถูกนะฮะแหมไม่แน่ใจนะว่าไอ้เจ้าปืนอันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราอยากจะใช้งานเนี่ยฮะเราจะต้องเหมือนแบบเอาบล็อกทรายมาเก็บก่อนหรือเปล่าลองดูสิฮะเราเราต้องทำไงอ่ะ เราต้องมีทรายในตัวอย่างนี้ป่ะลองดูนะฮะสมมติเรามีทรายในตัวแบบนี้ เอาทรายไว้ในตัวอ๋อฉลาดแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราบรรจุทรายเข้าไป reload แล้วเราก็ยิงปิ้วได้เลยโอเค ใช้ทรายเป็นอาวุธและไอ้เจ้าปืนอันนี้เนี่ยฮะเราสามารถคลิกขวาแบบนี้ได้ฮะเพื่อที่ว่า stun ศัตรูแบบนี้ฮะแล้วศัตรูของเราก็จะแบบยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยอ้อยามฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน นั่นแหละครับนี่ฮะพ่อค้าถ้าเกิดสมมติเราเอาไทเทเนียมให้เขาเขาจะให้อูฐเราลองดูนะเราคลิกขวาปุ๊บแบบนี้อ่าโอเคได้ของมาแล้วแล้วไงต่อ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  แล้วไงอ่ะ แล้วเขาจะเอาอูฐมาให้เราเหรอ เฮ้ อูฐตัวไหนอะตัวนี้เหรอ อ๋อ นี่คืออ๋อกลายเป็นอูฐของเราไปแล้วอ๋อ โอเค เข้าใจแล้วคือเหมือนพอเราเอาเงินให้เขาปุ๊บอันนี้ก็กลายเป็นของเราโดยแบบถูกกฎหมายเข้าใจแล้วดังนั้นฮะเราสามารถเอา R แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยใช่ไหม R ลองดูนะฮะ R แบบนี้ ขอแล้วนะขอบคุณครับอ๋อมันคือมันคือการซื้อขายอูฐแบบถูกกฎหมาย <laughs> และด้วยความสงสัยฮะอันนี้มันคือไม้ของต้นอะไรนั่นสินะลองขุดดูดีกว่าลองดูนะฮะเราจะใช้ขวานไทเทเนียมลักษณะแบบนี้ฮะแล้วเราก็จะตัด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 ได้ไหมตัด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 มันจะนานนิดนึงนะเพราะว่าไม้มันค่อนข้างใหญ่ฮะตัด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 นาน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 คือขวานไทเทเนียมเนี่ยฮะก็คือสามารถตัดไม้ได้หมดทั้งต้นว่างั้นเถอะนะฮะแต่เนี่ยฮะมันเออมันก็นานจริงๆนะเนี่ยฮะแล้วเผื่อบางคนจะสงสัยฮะคือผมไม่สามารถคลิกขวาที่เออกิ่งไม้ลักษณะคล้ายแบบนี้ได้เข้าใจไหมฮะเราจะต้องนี่ครับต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 ับนานนานนานเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคมาดูกันซิจะตัดได้หมดทั้งต้น ยุบ โอเคฮะได้หมดทั้งต้นจริงๆด้วยเลิศมากมันคือไม้อะไรเนี่ย มันคือไม้อะไรไม้ไม้ โอ้เป็นต้นไม้ใหม่อืม ท่อนท่อนซุงนะฮะสระอุหายนะฮะท่อนซุงต้นหยางโอเค มันคือต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะถือว่ามันเป็นไม้ชนิดใหม่แล้วกันเป็นไม้ชนิดใหม่ก็ถามว่าเอามาสร้างบ้านก็สวยหรือเปล่าก็แล้วแต่จะมองอะฮะมันมันมันก็โอเคอยู่นะใช่ป่ะรู้สึกนะฮะเราไม่สามารถเอามาทำเป็นแบบไม้แพลงได้ก็คือสามารถเอามาทำเป็นเต็นท์ได้อ่า แล้ววิธีการ craft เต็นท์ทำยังไงอ่ะดูฮะก็คือต้องใช้ใบต้นหยาง เป็นต้นไม้ชนิดใหม่อย่างนั้นเหรอ ต้องใช้ใบไม้ด้วยสินะแล้วกลางทะเลทรายผมถามนิดนึงจะไปหาใบไม้มาจากไหน ฉลาดอีกแล้วนี่ไงน่าจะเป็นต้นนี้แน่ๆนี่ไงต้นนี้แบบต้นนี้แบบต้นนี้แบบ <laughs> มันคือต้นนี้แน่ๆเลยใช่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 น่าจะเป็นต้นนี้แหละฮะเอาจริงแต่ผมถามนิดนึงทำไมใบไม้มันมีหลายสีจังเลยฮัลโหลเวิลด์ มีหลายสีจังนะเนี่ยเราเนี่ยลองดูฮะเราจะได้ใบไม้หรือเปล่าจุ๊บได้ใบไม้ไหมได้ใบไม้ด้วยอ่าโอเคฮะเราสามารถทำเต็นท์จากไอ้เจ้าต้นไม้ตรงนี้ได้นั่นเองโอเค นี่ไงได้แล้วใบต้นหยางอ่ะฮะโอ้ไม่นะชาวบ้านไม่นะตัวน้อยโอ้ยเจ้าตัวน้อยไม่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 นายจะจมน้ำแบบนี้ไม่ได้ใครสั่งใครสอนให้มาเล่นน้ำแบบนี้เนี่ยเอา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 อันนี้ผมขอโทษนะอันนี้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะผมไม่ได้ทำอะไรเขานะฮะปล่อยเขาไปครับผมช่วยเขาไม่ได้ขอโทษแล้วกัน โอ้ยทำไมทำไมเขาว่ายน้ำไม่ได้ <laughs> น่าสงสารจริงๆเลยเอ๊ะทำไงอะ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย เนี่ยแล้วคือพอเขาขึ้นไปปุ๊บแล้วเขาก็ลงมาอีกอะคือแบบเขาว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมอะอนาคตเขาอาจจะแก้ไขฮะอันนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของเกมนะฮะเป็นบั๊กเป็นบั๊กเฮ้ยต้นไม้อะไรเนี่ย ดอกต้นหยางอืม เมื่อกินแล้วสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยอ๋อ เฮ้ยต้นไม้มีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ยฮะเออโอเค อันนี้ก็ได้เมล็ดมาด้วยแล้วถ้าเกิดสมมติอูฐของเราเนี่ยฮะเลือดมันเหลือน้อยเราสามารถเอาผลไม้ให้มันกินได้ไหมมันจะเพิ่มเลือดไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหมเลือดไม่เพิ่มเลยเหรอ ทำยังไงให้เลือดเพิ่มอ่ะเอาอะไรให้มันกินกระบองเพชรเหรอไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ เห็นอะไรหรือเปล่าฮะอันนี้ผมใส่กล่องเอาไว้ถูกต้องป่ะฮะหีบเก็บของมีแค่ข้างขวาและข้างซ้ายมันยังว่างอยู่เอ้ยอูฐสามารถเก็บของได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยแบบทางซ้ายทางขวาเลยสามารถเก็บทางซ้ายทางขวาเลยใช่ไหมโอ้ สุดยอด I love you อูฐดูฮะดูดูดูอูฐอูฐอูฐมันกินกระบองเพชรด้วยใช่ไหมอูฐกินกระบองเพชรด้วยนะฮะก็ตามที่ผมบอกไปแล้วนะฮะตามสาระจริงๆเนี่ยฮะแบบประเทศโลกของเราเนี่ยฮะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยไม่มีอูฐฮะโลกของเราเนี่ยฮะอูฐมันกินกระบองเพชรจริงๆนะแล้วคืออูฐมันก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกินกระบองเพชรแบบนี้อ่าฮะแบบนี้กระบองเพชรก็หมดโลกดิใช่ป่ะคือกระบองเพชรมันก็ไม่ได้ขยายพันธุ์เองด้วยสิ อนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราดูอ่ะดูดูดูกินอีกแล้วกินอีกแล้ว กินอีกแล้วโอ้และอันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะฮะอันนี้เป็นตัวอะไรสักอย่างที่ผมยังไม่ทราบชื่อฮะถ้าเกิดสมมุติเราจิ้มเขาแบบนี้จิ้มจิ้มเราได้ไอเทมอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นหมาทะเลทรายมั้ง มีอย่างนี้ด้วยเหรอมันคงไม่ได้เรียกหมาทะเลทรายหรอกมันอาจจะเป็นแบบจิ้งจอกอะไรทะเลทรายปะไม่รู้ดิฮะแต่ว่าตอนนี้คือเราทั้งสองกำลังโดนพายุทะเลทรายพัดอยู่นะฮะอ่าโอเคโอเคเดิน moonwalk ด้วยไมเคิลแจ็คสันตึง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 อ้าว <laughs> ชอบจริงๆเลยไมเคิลแจ็คสันเนี่ยมีการมามองหน้าอีกนะดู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 โอเคตามสบายเลยลูกตามสบายเลยถ้าเกิดเราไปจิ้มเขาเนี่ยฮะก็คงไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากหนังสัตว์ลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะอันนี้คือหมาป่าปกติใน Mini World นะฮะซึ่งมันจะอยู่ในป่าแต่ว่าถ้าเกิดมันมาอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้เนี่ยฮะแล้วโดนพายุทรายเลือดมันก็จะลดเรื่อยๆลักษณะคล้ายแบบนี้เห็นป่ะฮะซึ่งแตกต่างจากหมาอันนี้ฮะมันจะสามารถทนต่อพายุทะเลทรายแบบนี้ได้โอเค เข้าใจแล้วรวมไปถึงไอ้เจ้าแมงป่องตรงนี้ด้วยเหมือนกันฮะมันก็จะทนต่อสภาพแวดล้อมพายุทะเลทรายคือมันจะไม่ตายบ้างงั้นเถอะถ้ามันอยู่กลางทรายแบบนี้ซึ่งแมงป่องเนี่ยฮะถามว่าถ้าเกิดสมมติเราฆ่าเขาแล้วเนี่ยฮะเราจะได้ไอเทมอะไรบ้างก็โดยเบื้องต้นเนี่ยฮะมันก็จะเป็นไอเทมใหม่นะฮะแป๊บนึงนะฮะเราดิโอ้โอ้เนี่ยฮะมันจะเป็นไอเทมที่สุ่มลักษณะคล้ายแบบนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะก็ลองดูแล้วกันไอเทมใหม่ไอเทมใหม่ที่เกี่ยวกับแมงป่องก็จะมีลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะอ่ะมีหางแมงป่องแล้วเราสามารถทำโล่ได้ด้วยใช่ไหมสามารถเอามาทำโล่มันคือโล่โอเค แล้วมันมีโล่หลายแบบด้วยนะเนี่ยอ่ะมีโล่แมงป่องโล่อันนี้แล้วก็โล่อันนี้เอ้ยน่าสนใจมียาแก้พิษแล้วก็มีถุงพิษอ่ะฮะเปลือกแมงป่องอันนี้เนี่ยฮะก็น่าจะเป็นส่วนประกอบในการทำโล่ใช่ไหมอ่ะฮะอ่ะฮะโอเคโอเคโอเคไหนดูซิเราสามารถเอามาทำเป็นโล่แบบนี้ได้ใช่ไหมอันนี้ อันนี้คือโล่อ่าเป็นโล่เล็กๆอ่าโอเค ส่วนอันนี้คือโล่ใหญ่อ่า สรุปแล้วใน Mini World เวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะก็คือมีโล่แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้โล่เราก็จะต้องมาหาพวกแมงป่องตามทะเลทรายลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะการทำโล่นี่มันก็ลำบากดีเหมือนกันเนาะใช่ไหมหรือเราสามารถเอาเลเวลของเรามาซื้อโล่แบบนี้ได้อ่ะขอบคุณครับเนี่ยฮะเราก็คลิกขวาได้เลยฮะถ้าสมมุติเรามีเลเวลนะเราก็มาคลิกขวาปุ๊บแล้วเราก็จะได้โล่แบบนี้โอเค ขอบคุณคุณพ่อค้ามากนะถึงแม้ว่านายจะเป็นพ่อค้าหน้ากากอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวน่ากลัวพ่อค้าแห่งกาลเวลาเหรอหรือเป็นพ่อมดก็ไม่รู้เห็นป่ะคือคือเขาแต่งตัวแบบไม่เหมือนคนทั่วไปเอาจริงๆเป็นหมอผีเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาชื่ออะไรเนี่ยฮะเราสามารถซื้อของกับเขาได้เรื่อยๆอ่ะเนี่ยมันก็จะมีของอ่ะว่ากันไปโอเคนี่นี่ขวาคลิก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 ขวาคลิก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 เขาก็จะมีของอะไรเรื่อยๆตราบใดที่เรามีเลเวลเห็นป่ะฮะเราก็สามารถซื้อของกับเขาได้เรื่อยๆโอเคขอบคุณครับอืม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 ขอบคุณขอบคุณให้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 ขายเลยกันอ่ะขายขายเอามาเอามามาขอบคุณครับ <laughs> ขายได้เรื่อยๆจริงๆเงินซื้อความสุขและความสะดวกสบายได้ฮะขอบคุณครับ อะไรเนี่ยฮะอ่ะขายอีกใช่ไหมอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยทำไมเขาหน้าตาดูเศร้าจังเลยอ่ะแล้วดูดิอ๋อเขาถือดอกไม้อันเหี่ยวเฉาของเขาด้วยอ่ะอ๋อ เฮ้ยนายเคยเห็นเป่าหนอนกลางทะเลทรายอู้วันนี้สภาพอากาศดีเหมือนกันนะเนี่ยนายจ๋าอ่ะตัวเล็กพูดนี่เอ้ยสวัสดีพ่อวันนี้อากาศดีดีนะเนี่ย นี่เมื่อคืนลูกไปไหนมาเนี่ยฮะเมื่อคืนไปไหนมาพ่อเป็นห่วงแทบแย่อ๋อไปเจอดอกไม้ทานตะวันไม่ใช่ดอกกระบองเพชรด้วยแหละพ่อซึ่งอูฐเนี่ยมันชอบมากๆเลยนี่ผมก็มาแต่งเป็นเรื่องได้นะเนี่ย <laughs> เอาเถอะฮะผมเหงาครับผมคุยคนเดียวได้นะฮะสุดยอดจริงๆและสำหรับเจ้าต้นกระบองเพชรเนี่ยฮะเราสามารถปลูกมันได้ฮะโดยการใช้พลั่วนะฮะพรวนดินลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะแล้วเราก็เอาต้นกล้ากระบองเพชร ปลูกเข้าไปแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะรอมันโตหรือใส่ปุ๋ยเข้าไปก็ได้ฮะปิ้ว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 แล้วก็โตเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้คือมันจะไม่เหมือนเกม Minecraft เข้าใจไหมที่ว่าแบบสามารถเอากระบองเพชรแล้วก็มาปักปักแล้วมันก็โตบรึอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะยากกว่าเดิมแล้วถ้าเราจะเก็บเกี่ยวเจ้าต้นกระบองเพชรเฮ้ย โอ้ เลือดไหลโอเคเกม Mini World ฉลาดดูตรงนี้เลยฮะสมมตินะฮะพอเราเดินไปจิ้มกระบองเพชรปุ๊บเลือดไหลโอ้ โอ้สุดยอดเฮ้ยเสมือนจริงนะเนี่ยจึ๊บจึ๊บตึ๊บนี่ฮะเลือดออกอ๋อ เลือดอ่าหมออยู่ไหนสรุปแล้วคือพอเราไปจิ้มกระบองเพชรคือมันเอามือทุบอะนะฮะฟึบ ตึ๊บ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 นี่พอเอามือทุบเสร็จปุ๊บเลือดไหลด้วยอ่าเดินชนก็ไม่ได้นะเลือดไหลเราสามารถเดินทะลุกระบองเพชรได้นะฮะโอ้ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ <laughs> โอเค และก็สมมติเราอยากจะเก็บเกี่ยวเราสามารถใช้อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรก็ได้ฮะที่ไม่ใช่มืออ่ะสมมติเราใช้ขวานในการเก็บเกี่ยวฮะวุดโอเค เราก็จะได้กระบองเพชรมาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะฮะ แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อเติบโตในทะเลทรายสามารถปลูกในบ่อดินได้โดยใช้เมล็ดกระบองเพชรแล้วเราจะปลูกมันยังไงคือไอ้เจ้าเมล็ดกระบองเพชร อันนี้มันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเราทุบมันจะได้อะไรฮะถ้าเราทุบอ๋ออ๋อสามารถตกแต่งกระบองเพชรได้ด้วยฉลาดดูดูดูนะเราสามารถตกแต่งแบบนี้ได้เรามาแปะด้านข้างแบบนี้ปุ๊บไอ้โอเคสามารถตกแต่งต้นกระบองเพชรได้เลิศจังเลยโอเค เกมไหมครับทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอฮะไอ้เจ้าหนอนทะเลทรายมาอีกแล้วเหรอผมรำคาญมันแล้วนะอ่าเราตกแต่งแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ตกแต่งได้ด้วยโอเคให้ให้นะฮะโอ้ยหนอนมา รำคาญฉันรำคาญเธอมากเลยคือบางครั้งมันก็ออกมาถี่เกินไปนะว่าไหมอนาคตเขาอาจจะมีการปรับแต่งอีกทีหนึ่งนี่ไงฮะผลไม้กระบองเพชรแบบนี้ก็คือเราสามารถเอาไปปลูกได้ว่างั้นเถอะโอเคได้คำตอบเลียวซึ่งผมเดานะไอ้เจ้าดอกต้นกระบองเพชรอันนี้เนี่ยฮะมันจะค่อยๆงอกออกมาเองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะพายุทรายมาอีกแล้วหนอนมาอีกแล้วเรารำคาญเธอมากเลยด้วยความสงสัยและอยากจะรู้ฮะหนอนกระบองเพชรกับลาวาใครจะชนะลาวาอยากรู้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 นี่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  นี่แน่ จู้ จู้โอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนอนทราย <laughs> โดนลาวา <laughs> สุดยอด แวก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 ถึงแม้ว่าจะเป็นหนอนทรายแต่มันก็ไม่ทนต่อลาวานะโอเคครับถือว่าเป็นทางออกอีกหนึ่งฉลาดฮะเรารู้วิธีจัดการกับไอ้เจ้าหนอนตัวนี้แล้วนะฮะ โอ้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 หนอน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 เป็นอะไรฮะหนอน bye bye คุณหนอน bye bye คุณหนอน bye bye หนอนตายแล้วเอ้ยเฮ้ย ไอ คิว สองร้อยวิธีสู้กับหนอนคือใช้ลาวาฮะแล้วเราก็จะได้ของออกมาแล้วโอเค แหมยิ่งเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะค้นพบวิธีพิเรนมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> อนาคตเขาอาจจะแก้แน่ๆเลย และทั้งหมดนี้ฮะนั่นก็คือคลิป สปอยอัปเดต Mini World เกี่ยวกับทะเลทรายนะฮะซึ่งเขาจะปล่อยตัวเต็มมาในนะวันที่ สามสิบ มิถุนายนฮะก็ลองติดตามกันก่อนละกันฮะแต่ใจเย็นฮะคลิปต่อไปฮะมีอัปเดตที่น่าตื่นเต้นฮะดูตรงนี้ครับมันคือบ่ออะไรมันคือบ่ออะไรมันคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปข้างล่างได้ด้วยจุดเออเอออย่างนั่นแหละฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปฮะเราจะมาอัปเดตกันต่อแล้วกันฮะเพราะว่ามันมีอีกหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างที่น่าสนใจฮะคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายคลิปอัปเดตทะเลทรายน่าตื่นเต้นหรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย